สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคม นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2568 นะคะ เราจะมาวางแผนดวงชะตากัน และจะพิจารณากันไปในแต่ละด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน สุขภาพ การแก้ปัญหา เรื่องเด่นที่คุณควรจะรับรู้ และเรื่องที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังค่ะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะในแง่มุมของการทำงานในระยะปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้ ก็ต้องบอกว่าคุณยังอยู่ในโหมดของความจริงจังอย่างมากนะคะ มีความขยันขันแข็งรวมไปถึงมีไอเดียต่างๆที่โลดแล่นอยู่เสมอ ยิ่งชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับคอนเทนต์การผลิตสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ งานออกแบบงานศิลปะ งานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารการเจรจา คุณจะทำงานเหล่านั้นออกมาได้เป็นอย่างดีค่ะ และชาวลัคนาราศีพฤษภก็ค่อนข้างที่จะมีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขกับปัญหาที่คุณเจอเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็วทันใจค่ะ ในระยะนี้มันอาจจะมีภารกิจเร่งด่วนหรือว่างานท้าทายเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภก็สามารถที่จะรับมือกับทุกๆเรื่องได้เป็นอย่างดี เพราะคุณเป็นคนที่มีความแอคทีฟค่ะ เป็นคนที่มีไฟมีพลังค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเวลาที่เจอกับปัญหาไม่ค่อยที่จะท้อต่อปัญหานะ คุณไม่ได้หดหู่นะ คุณพร้อมสู้ คุณพร้อมลุย คุณพร้อมเผชิญหน้านะคะ แม้ว่าบางทีการคิดการตัดสินใจของคุณนั้นอาจจะช้าไปสักนิดหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามความช้าตรงนั้นแหละค่ะ ที่มันจะเป็นผลดีทำให้คุณมีการคิดมีการตัดสินใจที่รอบคอบ ไม่ได้เป็นการคิดตัดสินใจที่รวดเร็วหรือว่าหุนหันพลันแล่นจนเกินไปค่ะ สิ่งที่ส่งผลเด่นต่อด้านการงานแก่ชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะนี้คือคุณจะได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญสำคัญ มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ โปรเจกต์ที่มีความสำคัญต่อองค์กรหรือหน่วยงานของคุณ หรือบางทีอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่คุณคิดเอง เริ่มเอง อยากลงมือเอง อยากจะพัฒนา อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะใช้ไอเดียของตัวเองเป็นหลักในการทำ ก็มีเกณฑ์ที่จะจัดทำได้ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ไว้ใจตัวคุณมากขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำคัญกับตัวคุณนะเวลาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภหยิบจับทำอะไร ก็มักจะมีคนมองเห็นถึงความสามารถ มองเห็นถึงศักยภาพในตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คุณปล่อยของออกมาได้เต็มที่เลยนะคะ มีความสามารถอะไรงัดออกมาโชว์ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ พอมีคนเพ่งเล็งคนมองเข้ามา เขาก็จะได้เห็นว่าคุณนั้นมีความสามารถหรือว่ามีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนั่นเองค่ะ ส่วนในแง่มุมของการเงินการทองกันบ้างนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภมันเป็นจังหวะที่โอ้โหปังเหมือนกันนะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะมีเกณฑ์ได้เงินจากหลายทางไม่ว่าจะเป็นเงินที่มาจากทรัพย์สินครอบครัวที่ดินบ้านหุ้นนะคะหรือการลงทุนอะไรพิเศษพิเศษก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมาชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนไม่ได้รับมาเป็นตัวเงินนะแต่ได้รับมาเป็นสิ่งของได้รับมาเป็นมรดกอย่างนี้เป็นต้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีพฤษภคะให้ระมัดระวังความอิจฉาริษยา เวลาที่คุณได้รับมรดกได้รับมอบที่ดินได้รับโอนที่ทางต่างๆมันอาจจะมีญาติพี่น้องหรือว่าอาจจะมีคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องความอิจฉาริษยาเอาไว้ด้วยค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมบ้านจะมากขึ้นนะคะในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้เพราะฉะนั้นวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกเงินเบี้ยยังชีพนะคะเงินที่มันควรจะเป็นของคุณน่ะนะคะเงินอะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้คุณควรจะได้รับแล้วแต่ยังไม่ได้รับอ่ะก็อาจจะได้รับมาในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้นะคะส่วนชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีหนี้สินนะคะแล้วคุณจ่ายไม่ไหวจ่ายไม่ทันในช่วงนี้ใช้ปากใช้วาจาใช้คำพูดในการเจรจาขอต่อรองขอผ่อนผันได้มีเกณฑ์เจรจาได้สำเร็จหรืออาจจะได้รับการยื่นมือมาช่วยเหลือจากใครบางคนด้วยนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในแง่มุมของการเงินการทองนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภคะในแง่มุมของสุขภาพโดยรวมสุขภาพยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ประมาทโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันลิ้นเหงือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีแผลในปากร้อนในหรืออาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบหลอดลมทางเดินหายใจต่างๆดูให้ดีเป็นหวัดมีน้ำมูกช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อากาศแปรปรวนบางพื้นที่ยังมีฝนตกอยู่นะคะก็พยายามดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะใครที่มีผู้สูงวัยที่อาศัยอยู่ในบ้านให้ระมัดระวังผู้สูงวัยป่วยไข้ไม่สบายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหารหรือกระดูกข้อเข่านั่นเองค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องพึงระมัดระวังให้มากนะคะในระยะนี้เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องใหญ่ๆที่คุณจะต้องเลือกต้องตัดสินใจอาจจะมีข่าวคราวของการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงงานยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงในแง่มุมของการครอบครองอะไรบางอย่างแล้วมันทำให้คุณเกิดความไม่พอใจก็ต้องพยายามระงับอารมณ์อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาให้ใช้สติให้ใช้ปัญญาและไม่ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะทำอะไรนะคะก็ต้องพยายามวางแผนสำรองไว้เสมอค่ะมีแผน A แล้วอย่าลืมวางแผน B เผื่อไว้ด้วยนะคะเมื่อแผน A ไม่เป็นไปตามเป้าไม่เป็นไปตามที่คุณคิดไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังอย่างน้อยดึงแผน B มาใช้ก็จะดีกว่าเราไปลนลานแล้วทำอะไรที่มันแบบหุนหันพลันแล่นมันอาจจะสร้างความเสียหายให้คุณได้ค่ะ ส่วนสิ่งที่ส่งผลเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเคยชะงักที่มันเคยชะลอตัวไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน บางคนตกงาน บางคนมีคำสั่งให้ออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆคนมีปัญหาเรื่องการงานนะ หรือบางคนอยู่ในสภาวะที่ค้าขายไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดี ขายของไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ เช่น อาจจะได้ร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อที่จะเปิดธุรกิจอะไรเล็กๆร่วมกัน หรืออาจจะได้เข้าไปสู่ในแนวทางของการทำงานผ่านทางออนไลน์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์สร้างคอนเทนต์ผลิตคลิปวิดีโออะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยในช่วงนี้เนี่ยความคิดความสร้างสรรค์ของชาวลัคนาราศีพฤษภกำลังพุ่งสูง เพราะฉะนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับฟรีแลนซ์งานอิสระงานที่ต้องใช้ความคิดหรือว่าการออกแบบจะส่งผลดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และชาวลัคนาราศีพฤษภคะสมัยมองว่าสิ่งที่ส่งผลโดดเด่นต่อคุณมากในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้คือการได้โชคได้ลาภจากคนเพศหญิงนะบุคคลที่เป็นเพศหญิงมักจะให้การสนับสนุนและ support ที่ดีต่อชาวพฤษภไม่ว่าจะเป็น คนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการทำงาน หัวหน้างานที่เป็นเพศหญิงคอย support หรือคุณแม่ให้เงินใช้หรือมีโชคลาภจากคนเพศหญิงอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ